ปัญจศีลานิยาจามะ ตติ
พระพรหมวชิรธีรคุณเจ้าคณะ
ติปาตาเวรมณีสิกขาปะทัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
คุณของคนตำรวจสิบเอ็ดเรียนเชิญท่าน สุวัสดิ์ ลิปตพัลลภประธานในพิธี
ทำอยู่นี่คือธรรมะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมะ
พระศรีบรรยกมือขึ้นเลยครับ ช่าง สาธุ
นี้ กระบองศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ
อย่าบอกว่า
นางมโนกัมมังโนเอวังตวังวิชัยลังเกสีเสปทวิโภคะเร อังสุมังคลสุปปะพรหมจาริสุปทานิเตปทักขินาปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพจากัมมังปทักขินาปโมทติสุนาคาเตปทักขินาปทักขิ พรหมจาริจากัมมัง นุภาเวนะวินาชกุณาชสัตโกปาปะ ทุจะสุยิตังพรหมจาริสุภกิลัง ธัมมังธัมมังปะทัก นาลภา
สาธุ สาธุ ช่างเป็นครับ ช่างสุขครับ ช่างร่ำ ช่างรวย ช่างเงิน ช่างทอง
วันที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็ปีนี้ถือว่าเป็นการครบรอบร้อยปีชาติกาลหลวงพ่อคูณ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่มีความหมายสำหรับพุทธศาสนิกชน แล้วก็ที่วัดบ้านไร่เนี่ยหลังจากที่หลวงพ่อได้ละสังขารไปแล้วนะครับ ทางวัดก็ต้องการที่จะสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่นะครับ เพื่อให้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจความผูกพัน แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ยึดมั่นในคำสอนของหลวงพ่อคูณนะครับ ฉะนั้นก็ได้มีการก่อสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่มาแล้วสองปี แล้วก็สิ่งที่คณะกรรมการจัดสร้างได้เลือกก็คือว่าจะได้เลือก ท่าทางของหลวงพ่อหรือบุคลิกของหลวงพ่อที่อยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชน ก็คือหลวงพ่อจะนั่งยองๆแล้วก็ ถือกระบองในการเคาะศีรษะให้กับพี่น้องประชาชนที่มาขอพรจากท่าน ฉะนั้นเนี่ยวันที่หลวงพ่ออยู่ก็ไปให้ท่านเคาะศีรษะ วันนี้หลวงพ่อไม่อยู่เนี่ยทางวัดก็เลยจะสร้างหลวงพ่อคูณในท่าทางที่ท่านนั่งยองๆแล้วก็มีกระบองศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญก็คือวันที่จะมีการเททองหล่อกระบองนะครับ ที่เราเรียกว่าหล่อกระบองไม้นะครับข้อหัวกายสิทธิ์ของหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งเมื่อวันนี้เททองแล้วต่อไปก็จะเป็นการก่อสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ให้ให้สำเร็จต่อไป
พิธีการมาตั้งแต่ต้น
อยู่ เย็น เป็น
ด้วย
สุขร่ำรวยเงินทองแปดช่างนะครับฉะนั้นก็ถือเป็นช่าง
พิธี บวงสรวง บูชาเทพยดา
ที่ที่มีความหมายนะครับ ก็ขอให้
และก็ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการ
ผู้ที่ได้มาร่วมงานบุญงานกุศลในครั้งนี้นะครับ
เททองลงใน
อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทอง
เบ้าหล่อ
นะครับ